สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน อ่าเปลี่ยนจอนะครับของ HP นะครับ รุ่น สิบสี่ นิ้วนะครับ สิบสี่ วี ศูนย์ ศูนย์ สอง tx นะครับ อ่า HP มันจะ ไม่มีรหัสบอกนะครับ ถ้าเราอยากรู้รหัสเราต้อง เปิดตรง แบตออกก่อนนะครับ ก็จะมีรหัสฝังอยู่ข้างในนะครับ เปิดล็อกนะครับ อ่า สังเกตว่า มันจะมีรหัสอยู่ตรงนี้นะครับ รหัส ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ เวลาเผื่อหาพวก อ่า driver นะครับ เพราะว่า ซ่อมคอมบางทีเราก็จะไม่รู้ว่า driver มันเครื่องนี้มัน driver อะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนต้องต้องถอดแบตก่อนนะครับ เวลาเปลี่ยนจอ เพราะว่ามันจะเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ ต่อไปก็ จอแล้วก็สั่งมาจาก อ่า บี บี Notebook นะครับเพิ่งได้วันนี้นะครับ กับหัวนะครับ <laughs> อย่างนี้นะครับ บี บี Notebook นะครับ อันนี้คือสั่งแบบสดยังไม่เปิดเลยนะครับ ไม่รู้เขาส่งอะไรมาให้นะครับ
อาจจะเป็นก้อนหิน
ก้อนหิน
ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ สดจริงๆครับ อุปกรณ์เปิดก็ไม่มีนะครับตอนนี้
นี่มี
ทำไมเอี่ยมอ่อง
ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นข้างบนของจอนะครับ ข้างล่าง
ดูดูดูยังไงตรงไหนข้างล่างข้างบนครับ
นี่ครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะมี
อ๋อข้างล่างจะมีสายแพ
นี่ข้างล่างก็จะมีสายแพรแบบนี้นะครับ
ที่เชื่อมต่อ อืม
อันนี้สายแพร นะครับ จริงๆเขาไม่ให้จับนะครับ
แต่เราไม่เคยสนใจนะครับ เราอยากทำเองเราก็ทำ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการถอดจอเดิมนะครับ
หาหันจอมาทางนี้ไหมครับ
เออปัญหาของมันก็คือมันเป็นเส้นนะครับ แต่ว่าถอดแบตออกแล้วนะครับ
อืม
ก็เลย
ไม่ต้องดูก็ได้
ไม่เปิดให้ดูดีกว่านะครับ หรือจะเปิดให้ดู
เอาไปให้ดูสักหน่อยก็ได้นะครับจริง แต่เขาไม่รู้เป็นปัญหาไง
คงไม่มีใครบ้าซื้อจอมาเปลี่ยนเล่นนะครับ
ต้องมีที่มาและความสำคัญนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไม่ได้ นี้นะครับนี่นะครับ มันจะเป็นจอมันเป็นเส้นอย่างเงี้ยครับซึ่งอยู่ดีมันก็เป็นนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองปิดเครื่องก่อนนะครับ
ครับ เรียกได้ว่าอ่า บางแถบหลายๆอย่างมาในห้องเดียวทางซ้ายเนี่ย อ่าโอเคนะครับเราเห็นสภาพปัญหาไปแล้ว
ครับแล้วก็มาเปลี่ยน อ่าจอนะครับเดี๋ยวถอดแบตก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็น อ่า สองสีอย่างนี้นะครับสองสีแบบนี้ก็คือมันก็เป็นสลักล็อกข้างในนะครับแล้วก็ให้เอาพวก อะไรก็ได้ที่เป็นคมแล้วก็บางนะครับสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดออกมานะครับ เนี่ยก็เห็นว่ามันมีเสียงดังแกะมาอย่างนี้นะครับ ก็จะแกะไปเรื่อยนะครับไม่ต้องกลัวมันแตกหักนะครับเพราะว่ามันแข็งมาก
โอ้
แบบนี้นะครับ อ่า ข้างในอันนี้อย่าแกะแรงนะครับเพราะว่ามันเป็นน็อตข้างในนะครับตัวนี้
อ๋อตรงข้างล่าง
สองตัว ต้องใช้ไขควงนะครับขันออกมาก่อนนะครับ ส่วนมากทุกรุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเขาจะมี อ่ามีมีมีน็อตฝังอยู่นะครับก็ ค่อยๆดูนะครับไม่งั้นก็จะหักได้ ตรงส่วนนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีแบบพลาสติกสีดำมาอย่างนี้ พลาสติกก่อนนะครับ
อย่าโชว์เร็วนะครับเพราะว่ากล้องมันจะโฟกัสไม่ทันนะครับ
โอเคครับ
ใจไม่แข็งพอเนี่ยอย่างแงะเองนะครับ
ใช่ครับแต่ถ้าให้ร้านอาจจะเสียตังค์ห้าร้อยนะครับ
ต้องมีความ ต้องมีความใจแข็งนิดนึงนะครับ
ต้องมีการลองผิดลองถูกนะครับใช่ไหม
ผิดคือพัง
ใช่แล้ว
นะครับ
ครับ มันแกะก็แกะก็แกะก็แกะโฟกัส
ใช่มันโฟกัสมันปรับตลอดไง เจ้าขยับ
เอาละครับก็ถอดมาก็จะเห็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตเล็กๆ
ปัญหาต่อไปคือเพื่อนเพื่อนจะทำน็อตเราหาย
อืม <laughs> อ่ะแกะ
พอโอ๊ตทำมันดูไม่ยาก
เราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีน็อตอยู่ หกอันนะไอ้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอันนะครับแต่ว่าเราถอดแค่ส่วนของที่เป็นจอนะครับอันนี้จะเป็นสาย สายกล้องนะครับฝั่งนี้จะเป็นไวเลสนะครับเป็นเสาอากาศของไวเลสนะครับ
อ๋อรุ่นนี้ไวเลสอยู่ข้างบน
ใช่ครับมันจะมีเสาได้ไงครับมันต้องมีเสาอากาศที่
สุดยอดสุดยอด
ฝั่งนี้ที่อยู่ข้างๆนี้ก็จะเป็นมันจะมีสองบางเครื่องก็จะมีสองฝั่งก็คือบลูทูธฝั่งหนึ่ง wireless นะครับแล้วก็อีกฝั่งบางทีก็จะมีเสาอากาศ wireless ทั้งสองสองเสาเลย เราก็ขันออกนะครับ ดึงสายแพรมาเลยนะครับ หมดแล้วแค่นี้
เสร็จแล้ว
มันดึง
ใช่แล้วครับแค่นี้
มันดึงแค่นี้เองเหรอ
แล้ว
ง่ายง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ นี่เราหลอกโดนเขาหลอกให้เสียตังค์อยู่ตั้งนานแล้ว
คิดมาตั้งนานว่ามันเชื่อมต่อจอยังไงเอา
อันนี้ก็ อันนี้มันจะมีพลาสติกรองนะครับเราเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาไม่ใช่ประทับตาตัวเลขนะครับ
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนฟิล์มโทรศัพท์ที่เราติดฟิล์มโทรศัพท์ใหม่
ก็คือเราสามารถดึงออกได้อ่าเราสามารถดึงออกได้นะครับ ก็ติดเสร็จค่อยดึงออกนะครับผมจะไม่งั้นมันจะโดนมือตัวเอง ให้ก็โดนมือเหมือนเดิม
ต้องเสียบสายกลับเข้าไป
ก็สอดสายแพรเข้าไปนะครับ
ถ้าเสียบไม่ได้แปลว่าเขาส่งจอมาผิดรุ่น
ใช่แล้วครับตัวไปครับ
ได้ไหม ได้ไหม
อ่ะอย่าอ๋อก่อนอื่นนะครับ
อ๋อ
ลืม เวลาจอมีปัญหานะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าจอมันรหัสอะไรนะครับอันนี้นะครับคือรุ่นของมันนะครับ แอล พี หนึ่งสี่ศูนย์ ดับเบิลยู เอช สอง นะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับมันไม่โซครับ
อย่าซื้อมาผิดนะครับเพราะว่ามันมันจะมีพวก ที แอล เอ็กซ์ เอส วัน อย่างเงี้ยนะครับก็คือมันจะเป็นรหัสของมันนะครับของเฉพาะของมันเลย
ของ part ของชิ้นส่วน
ใช่ครับ คือถ้าเราซื้อมาผิดมันอาจจะใส่ได้หรือว่า ใส่ได้แล้วไม่ติดอย่างนี้นะครับ
อืม ครับรอต่อ
เพราะว่าจอมันค่อนข้างมันจะมีหลายรุ่นนะครับพวก ไอ พี เอส พวกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
อืมสมมติว่าอ๋อถ้าเราแบบเราอยากซื้อมาเปลี่ยนเป็น ไอ พี เอส เองอย่างนี้ได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะครับอาจจะได้ไม่รู้
ขึ้นอยู่กับรุ่นขึ้นอยู่กับรุ่น
อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอร์ดหักนะครับ เพราะว่าบอร์ดมันอ่อนมากเลย ครับ ต่อไปนะครับก็ประกอบจอนะครับให้เข้าเหมือนเดิมนะครับก็แค่ขันน็อตแค่นั้นแหละครับ
ปัญหาของการไขน็อตกับขันน็อตกลับนะครับ
จะหาย
ขันน็อตกลับคือเหลือน็อตเหลือ
ใช่ครับจะหายนะครับแต่ว่า HP มันดีอย่างหนึ่งก็คือน็อตมันเท่ากันหมดทุกอันนะครับถ้าเป็นคอมรุ่นอื่นมันก็จะ เออน็อตยาวบ้างสั้นบ้างมันจะมีการสับสนกันได้นะครับ แล้วก็ดึงอันนี้ออกนะครับ
นะครับฟิล์ม
ใช่ครับ มันดึงไง
ดึงเลยดึงออกมาเลย อืม
ดึงไง
มันจะลอกพลาสติกออกมาด้วยไม่ใช่เหรอ เออ
ไอ้เหี้ยไม่ออก
เอ้ามันต้องมีพลาสติกออกมาด้วยดิ
ทำไมไม่ออก
นะครับ ทำทุกอย่างล้วนมีปัญหานะครับไว้ให้เรา challenge แก้ไข
นี่ไงออกแล้วออกแล้ว นี่
นะครับตามหลักแล้วคือพอดึงแอนแดงๆมันต้องออกมาด้วยกันนะครับ
เออ นี่ นี่ครับมันจะมีตรงสือนี้ หนังสือ part ของมันนะครับ ซึ่ง มันออกก็ได้เนอะออกทำไมวะ
เอามันเอาออกที่หลังไม่ได้เด็ก
ออกอะไรดี ฮะ ได้
อืมเออเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ต้องติดฟิล์มเนาะความจริง
เออ
ไม่ทันแล้วล่ะเอาออกก็ออกไปเถอะ เอามาติดกลับเลยฝุ่นน่าจะเยอะอยู่
อืม
แล้วก็ใส่ ขอบมีแพนด้าเขากลับเข้าไป
ครับ ครับ แล้วก็กดลงครับไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ
ก็เลยมันมีความยืดหยุ่นแข็งแรง
เสียงน่ากลัวแล้ว
โอ้เสียงช่าง
ไอ้เรา
บาดใจจังเลยอ่ะ
เปิดครับเปิดโชว์ครับ
เปิดแล้วเมื่อกี้นี่ครับ
เอาต้องเปิดจบหน่อยดิ
เปิดไม่ได
เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ
้
<laughs> พอปุ๊บ โอเคครับ step ต่อไปแบตพัง
ว้า
แปลว่าไม่มีวันที่เครื่องมันจะได้ใช้อย่างสมบูรณ์แบบสักที
เอ้าสามปีเปลี่ยนคอมสามเครื่องเหรอที่ดูแล้วกัน
นะครับ เขาเรียกว่า อ่าไม่สร้างแล้วก็ทำลายนะครับ
เหลือเหลือแต่เดลนะครับที่ยังไม่ซื้อนะครับ
ลองดูนะครับ
ยังครบทุกรุ่น
ลองดูเร็วเผื่อมันดี
จะได้มาเป็นครอบครัวเดลด้วยกันนะครับ
โฆษณาให้เขาอีก
มาเป็นครอบครัวเดลด้วยกันนะครับ on-site service เขาดีมากผมลองมาแล้วนะครับ
ประทับใจกว่ายี่ห้อหนึ่งอยู่
ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อก่อนที่จะไม่อยากพาดพิงเขานะครับ
อ๋อแต่เดลเขาดีดีนะครับ
อ่า ยี่ห้อสีอะไรครับ
นี่แหละ
สีอะไรยี่ห้อสีอะไร
ยี่ห้อสองพยางค์ครับผม
โอ้ยมันเกือบทุกยี่ห้อเลย
เอ่อ
ตอนไหนขึ้นก่อนครับ
ตัว เอ ขึ้นก่อน
ผมมีรุ่นเดียวแหละ
โอ้ยท่านบอกนี่ก็รู้ครับ
ครับเปิดนะครับ
อ่า
เออเสียงอะไร
ปอแปะนะครับเสียงปอแปะอ๋อที่เรียกกันกระแทกนะครับ
โอเคนะครับ
ใช้งานได้
มีเส้นแล้วนะครับ
นะครับ
ถ้าในสนสนใจก็เอ้ยถ้าในจะสงสัยตรงไหนก็
งั้นมาถาม
สามารถสอบถามได้นะครับในคอมเมนต์นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีใครเขาสนใจให้จอพังหรอกเว้ย
เอ้าปิดยังไง
ดีดี กดเลยกด record ครั้งนี้เลย